บทที่ 444.82 การประลองชิงอันดับผู้สืบทอด หลังจากที่เสี่ยวหนีเสอนอได้ออกไปสืบข่าว ก็กลับมาแจ้งข่าวแก่วาไฮวอว่า ตอนนี้ในเมืองอสูรมีคำสั่งให้จัดเตรียมกองกำลังเพื่อเข้าสู่ภาวะสงคราม มีความเป็นไปได้ว่าจะเปิดศึกกับเมืองมนุษย์ ส่วนสาเหตุนั้นเสี่ยวหนีเสอนอขอเวลาอีก3วัน ขอให้วาไฮวอเก็บตัวอยู่ในที่พักของนางก่อน เนื่องจากมีการตรวจสอบบุคคลภายนอกอย่างเข้มงวด โดยนางได้มอบหมายให้พี่น้องของนางนำอาหารมาส่งให้แก่วาไฮวอที่บ้านพัก ขณะที่นางจะไปหาข้อมูลโดยละเอียดจากตัวเมืองส่วนใน ด้วยกำลังของนางการที่จะฝ่าออกไปไม่ใช่เรื่องยากเท่าใดนัก แต่จะเปิดการเปิดเผยว่านางเป็นฝ่ายเดียวกับมนุษย์ นางจึงจำต้องทนรออยู่ในที่พักของเสี่ยวหนีเสอนอ จนกว่านางจะสืบข่าวที่แท้จริงมาได้ ก่อนถึงวันประลองตู่ซื่อได้ให้เสี่ยวฉีหลิงทุ่มเทกับการดูดซับพลังสวรรค์ เมื่อถึงวันประลองแม้ว่าจะดื่มยาทิพย์ไปแล้ว เสี่ยวฉีหลิงก็บรรลุเพียงระดับแก่นแท้แห่งสวรรค์ขั้นที่9เท่านั้น ตู่ซื่อจึงต้องให้คำชี้แนะเพิ่มเติมก่อนที่จะต้องประลองในวันนี้ หลังจากนั้นก็ได้มีผู้นำทางเสี่ยวฉีหลิงและตู่ซื่อไปยังลานประลองของตระกูลฉีหลิง ลานประลองนี้ไม่ต่างจากลานประลองยุทธทั่วๆไปเท่าใดนัก แต่ก็มีกำแพงล้อมรอบเพื่อมิให้คนนอกเห็นและดูเหมือนว่ากำแพงเหล่านี้จะถูกอาบไปด้วยลมปราณที่แข็งแกร่ง เพื่อให้ยากต่อการพังทลายอีกด้วย ผู้นำตระกูลและเหล่าผู้อาวุโสจะนั่งชมการประลองจากห้องรับรองที่อยู่ห่างออกไป โดยรอบลานประลองมีเพียงผู้สืบทอดลำดับที่ 6-9 เท่านั้นที่ยืนอยู่ เพราะผลขององค์การประลองในครั้งนี้มีความเกี่ยวข้องกับอันดับผู้สืบทอดของพวกเขาเป็นอย่างยิ่ง การที่ได้อยู่ในตำแหน่งผู้สืบทอด พวกเขาจะได้รับเงินตอบแทนจากตระกูลทุกๆเดือนดังนั้นพวกเขาจะต้องรักษาอันดับของตนเอาไว้ดี เสี่ยวฉีหลิงกระโดดขึ้นไปบนลานประลอง โดยไร้ซึ่งความหวาดกลัวแม้แต่น้อย เฮยฉีหลิงชายหนุ่มรูปร่างใหญ่โตแต่มีผิวกายคล้ำ ทำให้ใบหน้าดูดุดันสวมใส่ชุดสีดำมีเสื้อคลุมสีขาวด้านนอก กระโดดขึ้นไปเผชิญหน้ากับเสี่ยวฉีหลิงและพูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่เย้ยหยันว่า ไม่คิดเลยว่าแค่เพียง3วันเจ้าจะสามารถเลื่อนระดับพลังได้จนถึงระดับแก่นแท้แห่งสวรรค์ขั้นที่9 แต่ก็ยังด้อยกว่าข้าอยู่หลายขั้น ในวันนี้ข้าจะจัดการเจ้าในหนึ่งกระบวนท่า และรับเงินเดิมพันไปซะ คำพูดของเฮยฉีหลิงนั้นไม่ได้กล่าวเกินไปแม้แต่น้อย พลังในระดับวิถีแห่งมังกรขั้นที่3นั้น สามารถบดขยี้เสี่ยวฉีหลิงได้ไม่ยากเลย เริ่มการประลองได้ เสียงของผู้อาวุโสที่ทำหน้าที่ดูแลการประลองพูดขึ้น เมื่อได้รับสัญญาณจากผู้นำตระกูลต้าฉีหลิง เสี่ยวฉีหลิงย่อตัวลงเล็กน้อยและตั้งท่าเตรียมรับมือเฮยฉีหลิงทันที ตู่ซื่อได้ชี้แนะเอาไว้ว่าเมื่อเผชิญหน้ากับผู้ที่มีวียุทธเหนือกว่า ความประมาทคือหนทางที่สั้นที่สุดที่จะนำตนเองไปสู่ความตายเสี่ยวฉีหลิงจึงจับจ้องทุกการเคลื่อนไหวของเฮยฉีหลิงโดยไม่กระพริบตาแม้แต่น้อย เฮยฉีหลิงรวบรวมลมปราณของเขาไว้ที่หมัดขวา ทำให้ตู่ซื่อประหลาดใจไม่น้อยวรยุทธ์ที่เฮยฉีหลิงใช้ใกล้เคียงกับกระบวนท่ากิเลนทะลวงสวรรค์เป็นอย่างมาก กิเลนทะลวงสวรรค์ เฮยฉีหลิงต่อยหมัดออกไปเต็มกำลังพร้อมเอ่ยชื่อกระบวนท่าออกมา แท้จริงแล้วตระกูลฉีหลิงคือผู้สืบทอดวรยุทธ์กิเลนสวรรค์มาแต่โบราณ แต่มีเพียงตระกูลหลักเท่านั้นที่ได้รับการถ่ายทอด เฮยฉีหลิงนั้นเป็นถึงหลานชายของผู้นำนิกาย จึงไม่แปลกที่จะสามารถใช้วรยุทธ์นี้ได้ แต่เพราะดวงจิตกิเลนเป็นสิ่งที่หาได้ยากยิ่งนัก จึงมีเพียงผู้นำตระกูลเท่านั้นที่ผสานกับดวงจิตกิเลน กระบวนท่าที่ถ่ายทอดแก่ทายาทจึงมีเพียงกระบวนท่าเดียวเท่านั้น หมัดของเฮยฉีหลิงพุ่งแหวกอากาศมาอย่างรวดเร็ว ลมปราณที่ห่อหุ้มหมัดของเขานั้นรุนแรงราวกับพายุ แต่เสี่ยวฉีหลิงก็มิได้คิดที่จะหลบเลยแม้แต่น้อย เสี่ยวฉีหลิงยื่นมือซ้ายออกไปต้านรับหมัดของเฮยฉีหลิงเอาไว้ พร้อมกับใช้วรยุทธ์กิเลนกลืนสวรรค์ดูดซับพลังจากหมัดของเฮยฉีหลิง พร้อมกับโคจรพลังนั้นจากมือซ้ายเคลื่อนผ่านไปทางกระดูกสันหลัง และปล่อยผ่านย้อนกลับมาที่มือขวาของเขา และปลดปล่อยออกไปพร้อมกับหมัดขวาของเขา เป็นการยืมใช้พลังจากคู่ต่อสู้ ซึ่งตู่ซื่อเรียกกระบวนท่านี้ว่า กระบวนท่ากิเลนเคลื่อนสวรรค์ เมื่อเฮยฉีหลิงถูกโต้กลับด้วยพลังของตนเอง โดยการถูกต่อยเข้าที่ท้องทำให้เขาทรุดลงกับพื้นทันทีการใช้กระบวนท่ากิเลนทะลวงสวรรค์ เป็นการรวบรวมพลังสวรรค์ทั้งหมดมาไว้ในหมัดข้างเดียว ทำให้พลังที่ใช้ป้องกันตนเองนั้นลดลง ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บเป็นอย่างมาก จนไม่สามารถที่จะยืนหยัดต่อไปได้อีก ผู้ที่ชมการประลองต่างนิ่งเงียบ พวกเขาไม่เคยคิดเลยว่าผลประลองจะจบลงด้วยความรวดเร็วถึงเพียงนี้ และผู้ที่พ่ายแพ้นั้นกลับเป็นเฮยฉีหลิงที่มีระดับพลังเหนือกว่าหลายขั้น เหล่าผู้สืบทอดลำดับที่ 5-9 นั้น ที่ยืนมองอยู่ข้างลานประลองนั้น พวกเขามองเห็นได้อย่างชัดเจนถึงความห่างชั้นของตนเองกับเสี่ยวฉีหลิง พวกเขายืนสั่นจนแทบจะฉี่ราดเลยทีเดียว เพราะพวกเขานั้นแม้จะอยู่อันดับที่สูงกว่าเฮยฉีหลิง แต่พวกเขาก็รู้ดีกว่าความสามารถของพวกเขาทั้งสี่นั้นด้อยกว่าเฮยฉีหลิง ทางด้านผู้นำตระกูลต้าฉีหลิงนั้นรู้สึกแปลกใจกับวรยุทธ์ที่เสี่ยวฉีหลิงใช้เป็นอย่างมาก แต่ก็การประลองจบลงรวดเร็วจนเกินไป เขาจึงไม่มั่นใจว่าเป็นวรยุทธ์กิเลนสวรรค์หรือไม่ และคนที่มาจากกิ่งตระกูลเล็กๆจะเรียนรู้วรยุทธ์กิเลนสวรรค์มาจากที่ใดกัน เขาจึงคิดว่าคงเป็นวรยุทธ์ที่คล้ายกันเสียมากกว่า เสี่ยวฉีหลิงคือผู้ชนะบัดนี้ข้าขอประกาศให้เสี่ยวฉีหลิงกลายเป็นผู้สืบทอดลำดับที่10แล้ว ผู้อาวุโสที่ดูแลการประลองประกาศออกไป ทำให้มีเสียงดังไปทั่วลานประลอง เรียนท่านผู้อาวุโสข้าต้องการที่จะประลองกับผู้สืบทอดลำดับถัดไป เสี่ยวฉีหลิงประสานมือและพูดกับผู้อาวุโสด้วยความสุภาพ เมื่อเจ้าต้องการเช่นนั้นข้าก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธเพราะนั่นเป็นสิทธิของเจ้าโดยชอบธรรมผู้สืบทอดลำดับที่9ขึ้นมาบนลานประลองได้ ผู้อาวุโสที่ดูแลการประลองประกาศออกไปตามความต้องการของเสี่ยวฉีหลิง ข้าคือผู้สืบทอดลำดับที่ 9 ข้านั้นขอปฏิเสธการประลองในครั้งนี้ และขอมอบลำดับของข้าให้แก่เสี่ยวฉีหลิงโดยไม่มีข้อโต้แย้งขอรับ ผู้สืบทอดลำดับที่ 9 ที่ยืนอยู่ด้านข้างลานประลองรีบพูดออกไปทันที เขาได้เห็นฝีมือของเสี่ยวฉีหลิงแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการขอยอมแพ้หรือว่าพ่ายแพ้บนลานประลองก็น่าอับอายไม่ต่างกันเขายินดีที่จะยอมพ่ายแพ้โดยที่ไม่ได้รับบาดเจ็บยังดีเสียกว่า ข้าก็ขอปฏิเสธการประลองและมอบลำดับของข้าให้แก่เสี่ยวฉีหลิงเช่นกันขอรับ ผู้สืบทอดลำดับที่ 6-8 พูดขึ้นทันที เมื่อได้ยินเช่นนั้นเมื่อเขาเอาชนะเฮยฉีหลิงได้ก็ย่อมเอาชนะพวกเขาได้เช่นกัน น่าขายหน้ายิ่งนักนี่พวกเจ้ายังมีสายเลือดแห่งนักรบของตระกูลฉีหลิงอยู่หรือไม่ ข้าอวีฉีหลิงจะเป็นคู่ประลองให้เจ้าเอง อวีฉีหลิง ยูกิลินกิเลนหยก ผู้สืบทอดลำดับที่ 5 กระโดดขึ้นไปบนลานประลองทันทีเขานั้นมีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับวิถีแห่งมังกรขั้นที่ 5 เขามีใบหน้าที่ดุดันไม่ต่างจากเฮยฉีหลิง แต่ผิวไม่คล้ำเท่าเฮยฉีหลิงดวงตาของเขามีประกายสีเขียวเขาสวมใส่ชุดสีขาวและมีเสื้อคลุมสีเขียวอยู่ด้านนอก เสี่ยวฉีหลิงที่ยืนอยู่บนลานประลองรู้สึกกดดันไม่น้อย เดิมทีในวันนี้เขาคิดที่จะประลองกับอันดับ 6-10 เท่านั้น การที่ต้องมาต่อสู้กับอวีฉีหลิง นั่นนับว่าเกินกว่าที่คาดหมายเป็นอย่างมาก เขาจึงหันไปมองตู่ซื่อ ตู่ซื่อรู้สึกได้เลยว่าเสี่ยวฉีหลิงนั้นเติบใหญ่ขึ้นมาก หากเป็นก่อนหน้านี้เสี่ยวฉีหลิงคงจะตอบรับโดยทันทีเป็นแน่ การรู้จักประเมินตนคือสิ่งที่สำคัญ เขาจึงยืนขึ้นและพูดออกไปว่า เสี่ยวฉีหลิงลงมาหาข้า แม้ว่าจะรู้สึกแปลกใจแต่เสี่ยวฉีหลิงก็กระโดดลงมาหาตู่ซื่อในทันที ก่อนหน้านี้ศิษย์ของท่านยังอวดดี ขอท้าประลองกับผู้อยู่ในอันดับถัดไป แต่ในเวลานี้คงมิใช่ว่าจะเกรงกลัวข้าจึงคิดที่จะหาทางหลบเลี่ยงนะ อวีฉีหลิงหันไปพูดกับตู่ซื่อและเสี่ยวฉีหลิงด้วยน้ำเสียงที่เย้ยหยัน หาใช่เช่นนั้นข้าเห็นว่าศิษย์ของข้านั้นมีชีพจรติดขัดอยู่เล็กน้อย จึงเรียกมาเพื่อคลายจุดให้เท่านั้น ตู่ซื่อตอบกลับไปพร้อมกับใช้นิ้วมือของเขาจิ้มไปยังจุดเซินจู้ที่อยู่ตรงด้านหลังระหว่างกลางหลัง อยู่ระหว่างกระดูกสันหลังในระนาบเดียวกับหน้าอก เนื่องจากการใช้กระบวนท่ากิเลนเคลื่อนสวรรค์ของเสี่ยวฉีหลิงนั้นยังไม่สมบูรณ์นัก จึงทำให้มีพลังบางส่วนค้างอยู่ เมื่อตู่ซื่อทำการคลายจุดให้ทำให้ลมปราณของเสี่ยวฉีหลิงไหลเวียนได้ดีขึ้น และยังสามารถดูดซับพลังที่ค้างอยู่ได้อีกด้วย ทำให้เสี่ยวฉีหลิงนั้นเลื่อนระดับพลังไปจนถึงขั้นวิถีแห่งมังกรได้ ตู่ซื่อได้ใช้ลมปราณช่วยให้เสี่ยวฉีหลิงสามารถควบคุมระดับพลังที่เพิ่มขึ้นได้อย่างง่ายขึ้น ทำให้เสี่ยวฉีหลิงนั้นใช้เวลาไม่มากนักในการทำให้ระดับพลังลมปราณของตนนั้นสมดุล ศิษย์ของข้าพร้อมแล้ว ตู่ซื่อหันไปพูดกับอวีฉีหลิงและตบไปที่หลังของเสี่ยวฉีหลิง ให้เขากระโดดขึ้นไปบนลานประลอง ไม่คิดเลยว่าอาจารย์ของเจ้าจะสามารถเพิ่มระดับพลังของเจ้าได้เช่นนี้ หากเอาชนะเจ้าแล้วข้านั้นต้องการที่จะประลองกับอาจารย์ของเจ้าได้หรือไม่ อวีฉีหลิงพูดออกไปเขานั้นสัมผัสได้ว่าระดับพลังของตู่ซื่อนั้นก็ไม่ได้ต่างจากเขาเท่าใดนัก ตู่ซื่อปิดกั้นระดับพลังของตนเองไว้ในระดับวิถีแห่งมังกรขั้นที่7ด้วยศิลาเร้นเมคา หากเงื่อนไขคือหลังจากที่เจ้าเอาชนะข้าได้ เจ้าคงไม่อาจได้ประลองกับอาจารย์ของข้าเป็นแน่ เสี่ยวฉีหลิงยิ้มเยาะและพูดออกไป เขาสัมผัสได้ถึงพลังของตนเองที่สูงขึ้นจนถึงระดับวิถีแห่งมังกร ทำให้เขารู้สึกมั่นใจว่าเอาชนะอวีฉีหลิงได้อย่างแน่นอน แค่เอาชนะเฮยฉีหลิงได้อย่าได้พูดจาอวดดีให้มากนักเฮยฉีหลิงนั้นมันโง่เกินไปใช้พลังทั้งหมดกับการโจมตีในครั้งเดียว จนไม่เหลือพลังสำหรับป้องกันตนเอง อวีฉีหลิงจ้องมองด้วยสายตาที่เจ็บแค้น เนื่องจากเฮยฉีหลิงนั้นเป็นน้องชายของเขานั่นเอง เริ่มการประลองได้ เมื่อเห็นว่าทั้งสองนั้นพร้อมต่อสู้แล้ว ผู้อาวุโสจึงเริ่มการประลองในทันที กิเลนทะลวงสวรรค์6วิถี อวีฉีหลิงต่อยออกมาด้วยหมัดทั้งสองข้างด้วยความรวดเร็ว จนดูราวกับว่าเขานั้นมีถึง6แขน แม้ว่าจะต่อยออกมา6หมัดโดยพลังของแต่ละหมัดนั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าหมัดของเฮยฉีหลิงเลยแม้แต่น้อย หากเป็นข้าก่อนหน้านี้คงไม่อาจรับมือได้เป็นแน่ ฝ่ามือกิเลน6วิถี เสี่ยวฉีหลิงเลียนแบบกระบวนท่าของอวีฉีหลิงโดยขยับฝ่ามืออย่างรวดเร็วทำให้ดูราวกับว่าเขานั้นใช้ฝ่ามือทั้งหอกรับหมัดของอวีฉีหลิง และใช้กิเลนกลืนสวรรค์ดูดซับพลังหมัดทั้งหมดเอาไว้ อวีฉีหลิงรีบกระโดดถอยหลังออกมาทันที เขารู้สึกราวกับว่าพลังที่ต่อยออกไปทั้งหมดนั้นถูกดูดกลืนไปจนหมด สายเกินไปแล้วฝ่ามือกิเลนทะลวงสวรรค์เสี่ยวฉีหลิงเคลื่อนไหวมาอยู่ทางด้านหลังของอวีฉีหลิงด้วยความรวดเร็วพร้อมกับซัดฝ่ามือออกไป การโจมตีด้วยหมัดจะเป็นการสร้างอาการบาดเจ็บภายนอก แต่การใช้ฝ่ามือนั้นจะทำให้อีกฝ่ายได้รับการบอบช้ำจากภายใน แค่เพียงฝ่ามือเดียวก็รู้ผลแพ้ชนะแล้ว อวีฉีหลิงถูกดูดพลังสวรรค์ไปเป็นจำนวนมาก ทำให้ไม่มีพลังมากพอที่จะใช้ปกป้องร่างกายตนเองเอาไว้ได้ จึงมีชะตากรรมไม่ต่างจากเฮยฉีหลิงผู้เป็นน้องชาย เสี่ยวฉีหลิงคือผู้ชนะบัดนี้ข้าขอประกาศให้เสี่ยวฉีหลิงกลายเป็นผู้สืบทอดลำดับที่5แล้ว ผู้อาวุโสที่ดูแลการประลองประกาศออกไปอีกครั้ง เมื่อการประลองจบลงเสี่ยวฉีหลิงก็ทำการดูดซับพลังสวรรค์ที่เหลืออยู่ทำให้ระดับพลังของเขาเลื่อนระดับขึ้นอีก2ขั้น ในตอนนี้พลังของเขานั้นอยู่ในระดับวิถีแห่งมังกรขั้นที่3แล้ว เสี่ยวฉีหลิงหันไปมองที่ตู่ซื่อเพื่อขออนุญาตต่อสู้ต่อ ซึ่งตู่ซื่อก็พยักหน้าอนุญาตในทันที โปรดเรียกคู่ต่อสู้ของข้าคนต่อไปขึ้นมา เสี่ยวฉีหลิงหันไปพูดกับผู้อาวุโสที่ดูแลการประลอง ช้าก่อนข้าไม่เชื่อว่าเจ้านั้นจะมีเงินมากพอที่จะท้าประลองกับข้า ผู้สืบทอดลำดับที่4พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่หวั่นไหว แต่เขาก็ต้องหาทางปกป้องอันดับตัวเองไว้ให้ได้ การประลองกับผู้สืบทอดลำดับที่ 4 นั้นต้องวางเงินเดิมพันถึง 6 ล้านศิลาจิตวิญญาณ ก็นับว่ามีเหตุผลที่เจ้าจะเคลือบแคลงใจ ถ้าเช่นนั้นเสี่ยวฉีหลิงจงนำเงินสำหรับวางเดิมพันออกมาแสดงก่อน ผู้อาวุโสที่ดูแลการประลองพยักหน้าพร้อมกับพูดออกไป นี่คือเงินสำหรับวางเดิมพันศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณทองคำจำนวน 10 ก้อน มากพอที่จะท้าประลองกับผู้สืบทอดลำดับที่ 1 แต่ไม่ว่าผู้ใดที่เอาชนะศิษย์ข้าได้ข้าจะมอบศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณทองคำทั้ง10ก้อนนี้ให้แก่คนผู้นั้นทันที ตู่ซื่อนำศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณทองคำออกมาจากแหวนห้วงมิติสำหรับเก็บของออกมา ทำให้เกิดเสียงฮือฮาขึ้นอีกครั้ง ศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณทองคำนั้นหาได้ยากยิ่งแต่ตู่ซื่อกลับมีมากถึง10ก้อน ซึ่งก็มีมูลค่า10ล้านศิลาจิตวิญญาณเท่ากับเงินที่ต้องวางเดิมพันกับผู้สืบทอดลำดับที่1ได้พอดี ค่ะข้าขอปฏิเสธการประลองและมอบอันดับของข้าให้แก่เขา ผู้สืบทอดลำดับที่4ทรุดตัวลงกับพื้นพร้อมกับพูดออกไป หลังจากเห็นการต่อสู้ทั้งสองรอบ เขาก็ไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับเสี่ยวฉีหลิงอีกต่อไป บัดนี้เสี่ยวฉีหลิงได้เป็นผู้สืบทอดลำดับที่4แล้ว ผู้อาวุโสที่ดูแลการประลองประกาศออกไป เรื่องเช่นนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ที่ผู้สืบทอดไร้อันดับจะสามารถเลื่อนอันดับขึ้นมาได้ถึงอันดับ4เช่นนี้ แต่การต่อสู้กับผู้สืบทอด3อันดับที่เหลือคงไม่อาจหลบเลี่ยงได้เป็นแน่ พวกเขาเป็นบุตรชายทั้ง3ของผู้นำตระกูลต้าฉีหลิง แม้ว่าเขาจะสามารถปฏิเสธการประลองแต่บิดาเขาต้องไม่ยอมรับเป็นแน่ ทางด้านวาไฮวอที่รู้สึกเป็นกังวลยิ่งนักที่เสี่ยวหนีเสินอนั้นออกไปสืบข่าวเป็นเวลาหลายวันแล้วแต่ก็ไม่ส่งข่าวกลับมาเลย เนื่องจากอยู่ห่างจากตู่ซื่อมากเกินไปจึงไม่อาจติดต่อกับตู่ซื่อผ่านห้วงขอบเขตวิญญาณได้ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้นางรู้สึกกังวล พี่สาวข้านำอาหารมาส่งท่านรีบทานก่อนที่จะเย็นเถิดอีกไม่นานเสี่ยวหนีเสินอจะต้องกลับมาอย่างแน่นอน พี่น้องคนหนึ่งของเสี่ยวหนีเสินอนำอาหารมาส่งให้แก่วาไฮวอและพูดออกไปเมื่อเห็นท่าทีที่เป็นกังวลของวาไฮวอ หลังจากที่ทานอาหารไปครู่หนึ่งวาไฮวอก็รู้สึกเจ็บปวดเป็นอย่างมาก ร่างกายของนางนั้นร้อนรุ่มเป็นไฟ นี่มันยาพิษ วาไฮวอพยายามรวบรวมลมปราณเพื่อใช้ต้านพิษทันที พี่สาวข้าขอโทษจริงๆ หากไม่ทำเช่นนี้พวกทหารอสูรจะไม่ยอมปล่อยเสี่ยวหนีเสินอออกมา นางถูกจับไปเนื่องจากออกไปสืบข่าวให้แก่ท่าน สหายของเสี่ยวหนีเสินอที่นำอาหารมาให้พูดทั้งน้ำตา นางถูกบังคับให้วางยาพิษในอาหารของนาง เพื่อแลกกับความปลอดภัยของเสี่ยวหนีเสินอ ข้าไม่โกรธเจ้าแม้แต่น้อยศิษย์ของข้าโชคดีที่มีพี่น้องที่ห่างไยนางเช่นเจ้า วาไฮวอพูดออกไปพร้อมกับยิ้มอย่างอ่อนโยน แม้ว่านางจะรู้สึกทรมานเพราะพิษก็ตาม พิษที่เจ้ากินเข้าไปคือพิษอสูรเพลิงที่ไร้รสไร้กลิ่นร่างกายเจ้าจะร้อนรุ่มเป็นไฟจนตายเจ้าคงเป็นสายของพวกมนุษย์สินะ เป็นดั่งที่ท่านบริวารแห่งเทพกล่าวไว้ไม่ผิดแม้แต่น้อยพวกมนุษย์คิดวางแผนที่จะกำจัดอสูรอย่างพวกข้าจริงๆ ทหารอสูรเดินเข้ามาในที่พักที่เสี่ยวหนีเซอนอพักอยู่ และพูดออกไปด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา พวกเจ้าติดต่อกับบริวารแห่งเทพได้เช่นนั้นหรือ เรื่องนี้ต้องมีเบื้องหลังเป็นแน่ ข้าจะไม่ยอมตายที่นี่ วาไฮวอตอบกลับไปพยายามรวบรวมพลังเฮือกสุดท้ายฝ่าทหารที่เฝ้าประตูอยู่ออกมาจากเมืองอสูรและหนีเข้าไปในหลบป่าทันที จบตอน แต่งโดยนายมะพร้าว